โบราณสถานเวียงลอ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้มาลงพื้นที่หรือท้องถิ่นที่วัดศรีปิงเมือง บ้านเวียงลอ ตำบลลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยาครับ ครับ นี่ก็คือเจ้าพ่อพญาลอนะครับ เมื่อเมื่อประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ ชาวบ้านลอได้ทำการพัฒนาวัดและได้ขุดพบรูปปั้นเนื้อสำริดคือนี่ครับคือเจ้าพ่อพญาลอครับ ขุดพบโดยนางดีศรีสวัสดิ์เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ชาวบ้านจึงมีแนวคิดว่าจะสร้างรูปปั้นเหมือนเจ้าพ่อแต่ยังขาดงบประมาณครับ โดยมีผู้นำและชาวบ้านจึงได้ขอความช่วยเหลือจากคุณแม่เปรี้ยวครับ เพื่อเป็นผู้อุปถัมภ์ในการก่อสร้างและได้สร้างสร้างพื้นบ้านจากจังหวัดแพร่ครับ ได้ดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ และมีพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อทุกวันที่ เก้า เดือนเมษายนของทุกปีครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาชมบรรยากาศในวัดศรีปิงเมืองกันนะครับ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจเราไปชมกันครับ
Wow.
ครับ และนี่ก็คือเจ้าพ่อหมื่นครับ หมื่นลอ เป็นเจ้าผู้ปกครองเมืองครับ ปกครองเมืองของตำบลลอนี้ครับ ครับ และสถานที่ต่อไปก็คือ พระธาตุเวียงลอนะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือที่เรียกกันว่าโบราณสถานเวียงลอครับ คือตรงนี้ครับ
ครับ และนี่คือบรรยากาศวัดศรีปิงเมืองครับ ครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของวัดศรีปิงเมืองนะครับ ก็จะมีน้ำอิงล้อมรอบที่วัดศรีปิงเมือง ครับ และผมนายเกียรติเพชรสุขทรัพย์รหัส หกสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์สามห้า ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ